แล้วตอนแรกที่เข้ามาได้ไงอ่ะมีแมวมองไปมองแถวสยามอะไรอย่างงี้ปะ
มีได้นามบัตรเยอะมาก
อ่า
แต่ว่าไม่ได้เคยรับจากแมวมองเลย
จากแมวมองอ่า
สุดท้ายก็คือว่ามันดวงอะเหมือนคุณแม่น้องคนหนึ่งที่โรงเรียนอะไรเงี้ยเหมือนรุ่นน้องอะเขาก็บอกว่าให้ลองไป
อืม อ่า
cast ไหมอะไรเงี้ยไป cast เหมือนถ่ายรูปทิ้งไว้เราก็เลยไป
อ่า อ่า
เพราะว่าเรารู้สึกว่าแมวมองเราก็กลัวเนาะพอเป็นคุณแม่น้องเขาเราก็เลยลองไปก็ได้
อืม เชื่อใจอ่า
พอไปแล้วก็โชคดีที่ว่าไป cast แค่3งานเองอะได้เลย ได้งานโฆษณาผิวโลชั่นเลยสมัยก่อนก็คือ
อ๋อ
ครีมทาผิวที่แบบยี่ห้อที่ดังอะดังมาก
ยี่ห้อหนึ่ง ดังมากอืม
แล้วเราก็โชคดีที่ว่าเราก็แบบไปถ่ายเมืองนอกอะไรเงี้ยมันเหมือนงานแรกคือหนูแบบทุกอย่างมัน
อืม โปรไฟล์แน่นเลยทีเดียว
คือดีอะแล้วเราแต่ตอนไป
ดี
cast อะจำได้ว่าช่วงนั้นมันต้อง casting เนาะ
อ่า
งานเนี้ยคืองานที่3ใช่ป่ะเราต้องตื่นตี
อ่า
5ไว้สมัยก่อนเพื่อทั้งไปสยามสตูดิโอจำได้เลยพูดกับพี่คนที่พาไปบอกว่าถ้างานเนี้ยหนูไม่ได้อะ
อ่า ไม่ อ่า
หนูไม่เอาแล้วนะเพราะว่าหนูรู้สึกว่า
เลิกแล้วอ๋อ
cast งานมา3ครั้งฉันตื่นตี 5 3ครั้งคือฉันเหนื่อยมากดันได้เว้ย
อืม
ได้แล้วก็เลยพอนั่นแหละพอได้ปุ๊บแล้ว
ก็ยาวเลย
ก็ได้เงินที่เรารู้สึกว่าสมัยก่อนคือเยอะมากเพราะโฆษณาสมัยก่อนได้เงินตอนนั้นได้
เยอะมาก
500,000 อะ
โอ้
เราก็เลยแบบอุ๊ย
อยู่ดีนี่นะ
อยู่ต่อก็ได้ ทำต่อละกันอะไรเงี้ย